พระพุทธศาสนา
วันที่หกเดือนเจ็ดปีหกแปด
แต่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยพระนักเทศน์อ่ะคุณผู้ชมฮะคนแก่ๆไปว่ามามาลกมาลกอ่ะพอตกดึกเข้ามาเสร็จปุ๊บมันชวนคนมามีอะไรกันอย่างเงี้ย คือมันคือมันทุเรศอะเข้าใจป่ะ แล้วเวลาโทษนะเวลาเทศน์เทศน์เนี่ยเรื่องศีลธรรมทำดี
บัดนี้วันที่หกเดือนเจ็ดปีหกแปด
แต่มึงนี่โคตรชั่วเลยเนี่ยนะ
เป็นวันที่ Q67 ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ
คือมึงนี่ไม่นึกถึง บาปกรรม
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปะรินิพพุโตคุเนหิทะระมาโนธานิปรามิหิ สทิสติยวะยาวชิวังอหัมพุทธัมมังสังฆัง ธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนะตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเรสุวัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจารูเปกิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนทิเประเตจักคาเม ตารุวนาคาเนเคหาวตุมหิเขเตปุมาเจียนตุเทวาชาลาธราวิสเม ยะขาคันธพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนะสัทโวเมสุนันตุธัมมสมนาคาโร อายัมวทันตาธัมมสมนาคาโรอายัมวทันตาธัมมสมนาคาโรอายัมวทันตา บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสาพทา นาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสาพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสาพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิทิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยาวหังสมาสโมสวิเศษภูตังอัญโยยยุตตคุนโยขวาสัพพวตัง อสมิติยมหิปีตเถวะยถาทิทันเตเอกังวินาตติตะเล สมสัมภเวนะโลกาโลเกกทาจิตเจนจปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอดิตุตสาทัง วินยูหิปันทิตาชเนหิวิชันรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจบาลาภานิยังเกสันติสุทุวิริตัง คุณกายตายาเนเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมนัสสิสุทธปัสสาททานังปุญญาธิกนามาสมุตตนะปุณภูบัง ทุกขาปมุจจนะมุขาสรนังคตานังโบชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยาโยปนิสยาทัง สัมมาเกเรสัมมาลโสทนาสิทธิยาจสาตุหิอัตถกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมนียเมวะตสมะ หิตังติรัตนังสรนังคตัมหารตินทิวัง ขณเนสุนมาสัมมานาปุเชมาจาปิจตตังสุปสันนจิตตาตถานุปจาริยาสทารตาปจปุเนนะตัสสะจุกเตนะสุขีเปมุเตเชนะ ตัสสะจัสทาปิสุวัติหนตุ โยเจถาธรรมวินยวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราเวสัมมโยนิยโตสุโภชัง ตัสโส จะโสปนิสยายะจะยายะอายามิหนตุวัตถุ ตะเลปริจิโตสุปสาทการโร นวการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปะกัตโตสัมมังวพุโตสุขโตวิมุตโตมาราสัพพสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเคมังชนะตังเวเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทันจาวินากันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตตุ ตัสสะตัสสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมสตาลี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังเสรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเต ชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะเกเรสเตเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโก จะสวากขาตทางมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิติง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนะโมการะอัตตกาคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิหิสุโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาเตเสวะเตนิทา นะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนตยสสะทุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสสะปินะโมการะปภาเวนะเวคาชันตุปัทวา นะโมการะสเตเชนะเวทิมิโมติ นะโมการะนะโมการะปภาเวนะเวคาชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการะสเตเชนะวิริมโหมิเตชวา เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสาศาสนังวิตรายเคหิปกามุเนสังระวัมปินชยุง สเปวิชิตังสังฆามาพิยติตายาสสิโนโมตันติสาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกบิรวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะอรหันเตหิ ทัสสหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยภเยนะสานิปติตาหนติภคมันตังตัสสนายภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกเวรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมปัญจมติหิภิกขุสเตหิ สัพเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภเยนะสันนิปติตาหนติภคมันตังตัสสนายภิกขุสังฆจะ เยนุนะมะยัมปิเยนะภควเตนุปัสสังเกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปจเจกคาถาภาสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาบาหังวาสาเลยปสาลิตังวาบาหังสมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาสุสุเทเวสุอันตาลหิตาภควตุปุตโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมะคทังวาสิ มหาสมโยปวนาสมิเทวกายาสมาคตาคตมหาธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกมะคทังวาสิตตาลภิกขโวสัมมาทาหังสุจิตังอัตโนสุกามกังสุ สารติวเนตานิขเหตวะอินทริยานิรขันติปันติตติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมะคทังวาสิเชตวะขิลังเชตวะบริคังอินทขิลังอหาจามนาเชเตจรันติสุทธาวิมลจาคุมตาสุนทตา สุสุนาคาติอัตโข อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมะคทังวาสียเกจิพุทธังสรณังคเตสันนิขมิสันติอปยภูมิมหายมนัสสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยภเยนะภิกขเวตัสสสุโลกตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจเยวิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทนังอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมภิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิมหังเอตริหาสิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสัตตกังมนสิกโรธปาสิสามิติเอวัมเมเนติโขเตภิกขุภควโตวจโสสุภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุสกัสสามิยถาบุมาตทัสสิตาเยสิตาคีฆาพระมิตตาสิมาหิตาปุตุสิหาวาสันนินา โลมะสังหาโลมะหังสาวิสามโนโอทตามัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยมันจะเสเตยะตวะเวเนกเปละวัฏเวตโตอมันติยสถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตเตวิชนาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาบุตถสาสัสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสนังเอเปกสตมะ สถุง สาสังอัฏฐสตลังสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานัทมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาบุราอาหุงตันตสัพพังอภินยะววิขิตวานาจคุมาตโตอมติสถาสาวเก ศาสเนละเตเทวกายาอภิกนันเตวิชานาตาภิกขโว เยโวหังกิติสามิคีรากิตยิสามิคีราอนุภพโส สัตตสาสาวยขภูมากัปเปลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนาสมิติวานัง ชาสหัสายนวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนาสมิติวานัง อิเจเตโสรสสหัสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนาสมิติวานัง เวสามินธรรมจัสตายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนาสมิติวานัง กุมพิโลราชไข่กุเวปุลาสาเนเวสนังปิโยนังสัตตสาสังยะขานังเพรูปัสติ กุมพิโลราชไข่กุโสปะคาสมิติวานัง ปุริมันจติสังราชาทัตตโทปัสสติคันธาปานังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตปิตาสาภาโวอินทนามามาภาลายติมันโตชุติมันโตวันมันโต ยัสสิโนโมธมานาอภิกมุมิโคนังสมิติวานัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปาสสติกุมานังนางอธิปติมหาราชา ยัสสิโสปุตตปิตาสาภาโวอินทนามามาภาลายอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกมุมิโคนังสมิติวานัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปุตตาสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชา ยัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาอภาลายอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนังสมิติวานัง อุตรันจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสสิโส ยัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามาอภาลายอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุมิโคนังสมิติวานัง ปุริมัติสังทัตตระโถทหินีนาวินันโกปัจฉิเมนะวิรูปโขโกโวกุเวโรอุตรันติสัง จัตตโรเตมาราชาสมตาจตุโรทิสาทัทลามาดาอัทังสุเวนิกปิโลทเวเตสามยาวิโนสสา อาคูวันจานิกาสัทธามยากุเกนทุเวเกินทุวิทุจวิทุโตสาจันทโนกามเสโถจกินุคณิทุคันทุจปานโทจะโอปมัญโยเจเทวสุโตจะมาตาลิเจเสเสโนจัคันธปุระโรราชาชโนสโพอาโคมัจสิโขเจวะติมพลู สุริวัสสาเอเตจเนจราชาโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาอภิกมุมิโคนาสมิติวานัง อัฏฐคุณนภัสสานาคาเวสาราสัตจกา กัมมรสัตตลาอาโคปยาคาสยาติพิยามุนาทัตตละถาอาโคนาคยาสัสโน เอรามันโนมโหโนโคสมาคัสมิติวานัง เยนะคาไลเชสาสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนมัชปตา จิตตลาสุปนังอิติตสนามังอภยันตนานาคาราชานามาสิสุปนะโตเขมมกาสิพุทธสันหาหิวะจหิวะหันตนาคุนาคาสุปนาสารนกังสุพุทธัง ชิตาวิชิตหาเถนะสัมมุทังสุราสิตาปโตโลวะสเวเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอาสุรานทานเวคาสาเวเวจิติสุติติจะภาราทนุมุจิสาสันตันเจพุทธตานัง สัพเพเวโรจนะมะกาสันนะหิตวะบริงเสนังลาหุพุทธมุปะขมุง สมโยธานิเวตันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปเจเทวะตปเตวิปตวิจเตโชยตถาขมุงวรุณาเทวะวรุณาวารุณาเทวะสโมตยะสาสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอโคเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสถากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโต ยัสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมติวนัง เวนทุจะเทวะสาลิจัสมาจะยุเวจะยามา จะทุเวยมาตตุสุปนิสาเทวาจันมันธรรมาคูปริคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานาคตานัยปุรคิตาอา ปุรคิตวะอาคูมันทปราหากา วสุนังวาสเวสโสสโกปะคาปรินโตทัสเสเตทัสสตากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตยัสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมติวนัง อัฏฐคูสัพพุเทวาชลามขิสิขาเลวะอาดิตกาลจะโลชาจะอุมาปภาสิภาสิโน วรุณาสาธรรมาจะอจุตาเจเนชกาสุเรยรุจิลาคูวาคูวาสมินิสิโน ทัสเสเตทัสสตากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมติวนังสามานา มหาสามานา มนุสสามัตุตมาคีตาปตุสิกาอคูอาคูมโนปตุสิกาอาตาคูหะระโยเทวาเยโจโหหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายาสสิโน ทัสเสเตทัสสตากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมติวนัง สุกากรุมหาอารุณาอโคยคาราสาโอทาไตหาปะโม สุกากรุมหาอารุสุกากรุมหาอารุณาสุกากรุมหาอารุณาโอคู อาคูเวคณสาโอทาสห โอทาตะไคหาปะโอทาตะไคหาปะโมขาโอคุเทวา วิจักขัน วิจักขณาสามาสธามตหาราคชามิสกาจยสิโนธนยังอาคาปชิโนโยทิสาอภิวสติทัสสเตทัสสตากายสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากันตกาจยสิโนลัมพิตการามาเสถาชุติมานาจัสสวา นิมานะเลติโนอาคูอาถาคุปรินิมิตาทัสเสเตทัสสตาคายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธมานะอภิกัมมุเมโขนังสมิติวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสเพนะตวนิโนอินามันวยินะอากจุงเยจเนสติสาสห ปวุตาชาติมะเขลังอคตินะมนาสวังทะเขโมฆะตลังนาชัง จังทังวะอสิตาสิตังสุภามาปรมโตจัพพุทธาอิทิมโตสาสานังกุมารโตโสจัสโสภาคาสมิติวนัง สาสะพมโลกานังมหาพมทิฏฐิติอุปปโนชิตมา สาสะพมโลกานังมหาพมพิติทติอุปปโนชิตมันโตปิสมัคคโยยาสสิโส ทัสเสถาอาสราอาโคปเจกวะสวัตเตโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริ หาริโตปริวาริโตเตสเตจัสสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสมมะเกมะระเสนาอภิกามิปัสสกานังสามันทิยัง เอถาคณถาปันถะเลเคนะมันธมตุโรสัมมันตาปริวาเลธามาวโมจิตาโกจินัง อิติตาถามเหเสนังกันหาเสนังเปสยิตานินาตาละมาหาจัสลังกตเวนะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนันฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสมจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังปินยาววิขิตวานาชคุมาตโตอมันติยสถาสาวเกสัสเนระเต เทวกยาอภิกนาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะตาปปะกโลสุตวาพุทธศาสนัง วิตาราเคหิปกามุเนสังโลมัมปินชิยงสพเพวิจิตสังฆามาภิริตายาสสิโน โมทันติสาโพเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตัง อาเสวนาจะพารานังปณินันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมาคารโมตมัง ปฏิโลปเทสวะโสปจะปุเพจักตาปุญญาตาอัตสามาปณิทีจะเอตมาคารโมตมัง พหุสัจจันจสิปัญจวินิโยตุสุขิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตมาคารโมตมัง มาตาปิตุอุปตานังปุตตทาราสาสังคโห อนากุลาจกัมมันตาเอตมาคารโมตมัง มาทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกามานิเอตมาคารโมตมัง อรติวรติปาปามัชฌปานาจะสัญญาโมอปพาโทจะธเมสุเอตมาคารโมตมัง คารวะจนิมาโตจะสันตุสีสกตัญญุกากาเลนะธรรมสากฉายเอตมาคารโมตมัง ขันติตโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสากฉายเอตมาคารโมตมังจะโป จะพมจริยันจะอริยสัจจานัสสนัง นิพพานัสสจิกิริยันสจิกิริยาจะเอตมาคารโมตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยสนากัมปเตอโสกังวิรสังเขมังเอตมาคารโมตมังเอตติสานิกตวานะ สัพพะสัพพะตมะปราชิตาสัพพะตโสติคาชนติเตเตสังมาคารโมตมันเต บทสรัตนปริตยังกินจิเวทังอิทวาหุลาวาสเกสุวายานัตนังปณิตัง นะโมนะโน สมาอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขยังเวราคังอมตังปณิตังยทัสสคาสยมุนีสมาหิตนะเตนะธรรมเมนะ สมาธิกินเชอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปรินวานยีสุจิงสมาธิมานันตพิรัญญามาหุ สมาธิมาเตนะ สมาธินาเตนะสโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาพานานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตามนัสสันทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารธานิพุทธานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนมานิติสัมภวังวิราตเยตเพปิเสมินเตขีนาปิชา อวิรุณหิสันธานิพันติทีรายาถายัมปิทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสัสสวรรค์ อัตตาเหเวชิตังสโยยาจายังอิตรา ปชา อัตตทันตสะโปตัสสะ สัน นิจังสัญญาสัตตาลิโน เนวะเทโวนะคันทโพโนนะมาราสหพมุนาชิตังอภิชิตังเกยิลาตถารูปสะชันตุโน บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิธัมภควันตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมา อนุสเวนะมาปรมะปรายามาอิติกิราอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตะเกเหตุมาเนยคะเหนะมาพระปรุปตายมาอิติกิรายมา ทิฏฐินสขันติยมา พระปรุปตายมาสัมมโนโนคาริยธาตุเมเห อัตตนาวาชเนยถาอิเมธรรมกุศลาอิเมธรรมะ อกุศลาอิเมธรรมะอนวัชชาอิเมธรรมะ วิญญูคราหิตาอิเมธรรมะสัมมัตถสัมมาทินาอหิตายะทุขายะสวัตติ อัฏฐตุเมเหปะ อัฏฐตุเมเหปัจจเหยถายะธาตุเมเหอัตตนาวาชเนยถาอิเมธรรมะกุศลาอิเมธรรมะอนวัชชา อิเมธรรมะวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมะอิเมธรรมะสัมมัตถสัมมาทินา หิตายะสุขายะสวัตติ อัฏฐตุเมเหปุปสัมปชาวิหารยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวมะปะบายังสตูปนีนะสันติตานังเอตังพยามะเนเปคามาโน ปุญญานิไกลาธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวมะปะมายังสตูปนีตัสสนะสันติตานังเอตังพยามะเนเปคามาโน โลกัมมิสังปะเชเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาชายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนภโกโรติปุญญังอธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธัมโมสุจินโน ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นาทุคติคฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิตตาติยถาบัญญยปัสสติอัฏฐานิพินิติทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาบัญญยปัสสติอัฏฐานิมินิติทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติยถาบัญญยปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขสามโควิสุทธิยา บทสวดอปนกชาดก อปนกัฏฐานเมเกทุยังอหุตติกาเอตทัญญยเมตวีคันเหยปานกัง พหุงเวสรังยันติพพตานิวานานิจะอารามาโลกเจตยานิพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคมะสัพพทุขาปมุจจติ โยสัพพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสามาปนิยปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกามัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขุปสัมปคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นะ นะวาคะเมยยา นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อปัญจตะอนาคตัง บุคคล สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะพุรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อัชเวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความเป็นเพื่อนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารามาเตปิงอโหรตามตันทิตัง ตังเมภัทเทกโรตติอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมิหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมหิ ปิเยหิมานาปิหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากออกจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอมิหิอภิหังปัจจเวกขิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขาปาตาจนินโดขาพยาปตาจนินพยาสุขาปตาจนินโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปทานปุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตุสัทธายาสีลังราคาตุสัพพาวนาภวนาตาพิราตาโหนตุขสันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา ปราปตาปัจเจเงนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลาขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปริธานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา สถิกาลนเดธาวิหารามันทะเลเทราจามัชชานาวิกาจัพพิขโว สารามิกาทานัมปฏิอุปาสกาจะเคมา คามาจะเตสานิคามาจะอิสลาสปานสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภชาเยปิจะอัตสัมภวา สังเสตชา ตาอัตวปปาติยานิกังนิยัง นิยานิกังธรรมวรัมปเตจเตสเปปิทุขาสะ กนตุสังขยังทัตตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคคลา สังโฆโหตุสัมปโควาจะอัฏฐยะจะหิตายะจะมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโน วุติงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญาสิทานิกัตตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภคิโนหนตุสัตตานาปมาณกา เยปิยะคุณวันตาจะไมหังมาตาปิทัทโย ทิฏฐเมจะปฏิทาวาอัญเยมัชตาเวลิโนสตาติฐานติโลกัสมินเตภุมาตตุนิกาปัจเจกาจัตโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัมปชานันติเทวเตสังนิเวทยุง สเพทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาหนตุอเวราสุขชีวิโน เคมะปะทันจะปะปันตุเตสะสาสุชาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่งแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นผู้รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและเป็นเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระและพระปริตร และคาถาต่างๆเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลและพระหารต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ